วันนี้ป๊าพาแม่โอกับพาเพลินมาเที่ยวเขาใหญ่ค่ะ วิวสวยบรรยากาศดีมากๆ เหมือนอยู่เมืองนอกเลยค่ะ เราพักกันที่ SOL Glamping Khaoyai นะคะ ตั้งอยู่ที่โครงการโซแอทเขาใหญ่ค่ะ เป็นที่พักสไตล์แกมปิ้งที่จบครบในที่เดียวเลยนะคะ มีทั้งคาเฟ่ที่พักร้านอาหารและกิจกรรมอีกมากมายค่ะ เราพักที่ลูน่าเต็นท์ห้องหมายเลข10นะคะ เต็นท์นี้เหมาะสำหรับคนที่มีน้องหมาพันธุ์ใหญ่ อันนี้แม่โอแนะนำเลยค่ะ ภายในห้องกว้างขวาง มีพื้นที่เยอะและสะดวกสบายเหมือนนอนห้องพักเลยค่ะ และมีห้องอาบน้ำส่วนตัวนะคะ อยู่ภายในด้านหลังของเต็นท์ค่ะ ส่วนพาเพลินก็จะถูกใจมากๆนะคะ เดินไถขนมแม่โอทั้งวันเลยค่ะ enjoy กับการกินในที่พักที่เขาใหญ่มากๆ ดูสิคะ เห็นไหม ได้ขนมไป1ซอง เอาไปให้พี่นกค่ะ และที่เก๋มากๆคือ มีอ่างจากุชี่ให้นอนแช่ชมวิว 360 องศาได้ทั้งวันเลยค่ะ แช่ไปชมนกชมไม้ชมวิวต้นสนหน้าที่พักนะคะ แล้วก็เราก็จะมองเห็น นี่เลยเทลลัสคาเฟ่อยู่ข้างล่างและร้านอาหารลูซีนะคะ มองจากที่พักไปวิวจะสวยมากๆค่ะ ตามแม่โอมาเลยค่ะทุกคน เรากำลังจะไปชมวิว พระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ไปจุดแคมปิ้งของเราข้างล่างนะคะ ซึ่งจะมีหนังกลางแปลงให้เราดูคืนนี้ แล้วก็จะมีปิ้งมัชเมลโล่ แล้วก็บาร์บีคิว อุ่นๆร้อนๆฟินๆ กินตอนดูหนังกลางแปลงเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่นั่งดูหนังกลางแปลงของพวกเรา แล้วก็จะนอนดูดาวด้วยค่ะคืนนี้ ตรงนี้เขาก็จะจัดไว้ให้มีแบบเตาสำหรับปิ้งบาร์บีคิว แล้วก็มัชเมลโล่นะคะ เห็นไหมคะ แสงยามเย็นตอนนี้สวยมากๆค่ะ นอกจากเต็นท์หรูหราแล้ว ทาง SOL Glamping ยังมีบ้านรถคาราวานด้วยนะคะ feel เหมือนไปแคมปิ้งอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ เป็นโซนที่เพิ่งเปิดใหม่ ด้านในจะตกแต่งไว้ได้แบบน่ารักมากๆ มีของใช้อำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ คราวหน้าแม่โอไม่พลาดจะมาพักที่นี่แน่นอนค่ะ เห็นไหมทุกคน แสงพระอาทิตย์สวยมากๆ คือแบบแสงสีส้มยามเย็นแบบ6โมงกว่าๆ สวยมากๆเลยค่ะ ทริปนี้ถูกใจพวกเราทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่โอป๊าพี่นกแล้วก็พาเพลินค่ะ พวกเรามีความสุขที่ SOL Glamping มากๆค่ะ คือถ่ายคลิปไป น้ำลายไหลกับสองสิ่งนี้มากๆค่ะ ทั้งมาร์ชเมลโล่แล้วก็บาร์บีคิวค่ะ คือแบบ มันหอมอะแล้วก็แบบเยิ้มๆยืดๆ อร่อยอะทุกคน ยิ่งตัวบาร์บีคิวนะ คือแบบน้ำจิ้มน้ำบาร์บีคิวอะค่ะ น้ำของน้ำบาร์บีคิวที่แบบใช้ราดข้างหน้าค่ะ แบบรสชาติดีถูกใจแม่โอมากค่ะ ดูค่ะทุกคน บาร์บีคิวโคตรน่ากินเลยค่ะ ไม้ใหญ่มากๆ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนได้กินจังเลย ที่นี่เขารับจัดกลุ่มสัมมนา outing และรับจัดงานพรีเวดดิ้งด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมว่าที่เดียวจบครบจริงๆ และยังเป็น pet friendly อีกด้วยนะคะ ดีงามสุดๆ คนรักหมาแบบแม่โอก็จะถูกใจมากเป็นพิเศษค่ะ น้องหมาสามารถเดินไปได้กับเราทุกที่เลย อาหารเช้าที่นี่ก็เป็น American breakfast และข้าวต้มนะคะ แม่โอก็ request ให้ขึ้นมาเสิร์ฟบนที่พักเลยค่ะ พอต้องการที่จะทานไปแล้วก็ชมวิวไปแล้วก็เล่นกับน้องหมาที่รักไปค่ะ โปรดติดตามคลิปต่อไปของพวกเรานะคะ